โอ้โห นาทีนี้ต้องบอกเลยว่าการเมืองไทยนี่ห้ามกระพริบตาจริงๆนะครับ มันเร็วมาก โดยเฉพาะเรื่องการตั้งรัฐบาลชุดใหม่เนี่ย ภาพที่ออกมาตอนเนี้ยเฮ้ยมันมีอะไรที่ซับซ้อนซ่อนอยู่เยอะเลยทีเดียว แล้วคำถามใหญ่ที่สุดเลยนะที่ทุกคนก็สงสัยกันอยู่ก็คือ เอ๊ะ รัฐบาลใหม่เนี่ยจะอยู่แค่ สี่ เดือนจริงเหรอ นี่แหละครับปริศนาสำคัญที่เราจะมาแกะรอยกันในวันนี้ เอาละครับ เรื่องนี้เนี่ยเขามีชื่อเรียกกันเล่นๆด้วยนะ เรียกว่ารัฐบาลเรือแป๊บ ฟังแล้วก็อาจจะงงๆว่ามันคืออะไรใช่ไหมครับ พูดง่ายๆเลย มันคือรัฐบาลที่ตั้งขึ้นมาแบบมีเงื่อนไขว่า เฮ้ย อยู่แค่ สี่ เดือนพอนะ แล้วยุบสภาเลือกตั้งใหม่เลย ซึ่งไอ้เงื่อนไขนี้นี่แหละคือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย โอเค งั้นเรามาเริ่มเจาะลึกกันที่ตัวละครหลักของเกมนี้กันก่อนเลย คนที่เป็นศูนย์กลางของอำนาจตอนนี้ก็คือคุณอนุทินชาญวีรกูลจากพรรคภูมิใจไทย คำถามคือ แล้วตัวเลขสสที่หนุนเขาเนี่ยมันมาจากไหนกันแน่ ก่อนอื่นเลยนะครับต้องเข้าใจคณิตศาสตร์การเมืองเบื้องต้นกันก่อน สภาเราเนี่ยมีสสทั้งหมด สี่ร้อยเก้าสิบห้า คนใช่ไหมครับ ทีนี้เสียงที่ต้องใช้เพื่อจะโหวตนายกให้ผ่านฉลุยเนี่ยมาต้องเกินครึ่ง ซึ่งก็คือ สองร้อยสี่สิบแปด เสียงครับ ตัวเลขนี้แหละคือเส้นชัยเลย แต่ว่านะครับตัวเลขล่าสุดที่ฝั่งคุณอนุทินรวบรวมมาได้เนี่ยโอ้โห มันพุ่งไปถึง สองร้อยเก้าสิบสี่ เสียงเลยนะ คือไม่ใช่แค่ผ่านเกณฑ์ สองร้อยสี่สิบแปด เสียงนะ แต่นี่คือเกินมาเยอะมาก เรียกว่าเกินมาแบบสบายๆเลย แล้วไอ้ สองร้อยเก้าสิบสี่ เสียงเนี่ยมันมาจากไหนบ้าง มาดูกัน แน่นอนครับ แกนหลักก็คือพรรคภูมิใจไทยเอง หกสิบเก้า เสียง แต่ที่มันน่าสนใจมากๆเลยก็คือการรวมตัวของพรรคอื่นๆ ที่เฮ้ยดูเหมือนจะอยู่คนละขั้วกันมาก่อนเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นพลังประชารัฐ รวมไทยสร้างชาติ หรือที่พีคไปกว่านั้นคือมีสสบางส่วนจากเพื่อไทยด้วย การที่ตัวเลขมันออกมาเป็นแบบนี้ได้เนี่ย มันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆนะครับ มันเกิดจากการย้ายขั้วสลับข้างทางการเมืองที่ต้องบอกว่าพลิกกันแบบสุดๆเลย เราลองมาเจาะลึกกันดีกว่าว่าการยูเทิร์นครั้งประวัติศาสตร์เนี้ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง เอาเคสที่ชัดที่สุดเลยนะพรรคกล้าธรรมคือตอนแรกเนี่ยเขาอยู่กับพลังประชารัฐใช่ไหมครับ สักพักประกาศไปจับมือกับเพื่อไทยเฉยเลย แต่ยังไม่จบล่าสุดพลิกกลับลำมาอยู่กับฝั่งภูมิใจไทยอีก โอ้โห การตัดสินใจแบบนี้มันสะท้อนเลยว่าการเมืองไทยนี่มันไม่มีอะไรแน่นอนจริง แล้วเขาให้เหตุผลว่าอะไรล่ะสำหรับการย้ายขั้วครั้งนี้ ตามแถลงการณ์ของพรรคเนี่ยเขาบอกว่าเอ่อมีแนวทางที่ค่อนข้างตรงกัน แล้วก็พร้อมจะทำงานกับทุกพรรคแหละ ที่มีเป้าหมายเดียวกัน คือเพื่อประโยชน์ของประชาชน ก็ว่ากันไปตามนั้นครับ แต่ครับแต่การรวมตัวครั้งนี้เนี่ยมันไม่ได้สวยหรูอย่างที่คิด เพราะมันมีเงื่อนไขสำคัญมากๆอยู่ข้อหนึ่ง เงื่อนไขที่อาจจะทำให้รัฐบาลนี้กลายเป็นรัฐบาลเรือแป๊บจริง ๆ อย่างที่เขาว่ากัน แล้วเงื่อนไขนี้ก็มาจากพรรคการเมืองที่ต้องบอกว่ากุมอำนาจต่อรองไว้แบบมหาศาลเลย พรรคที่ว่านั่นก็คือพรรคประชาชนครับ คือด้วยจำนวนสสที่อยู่ในมือถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสาม เสียงเนี่ย โอ้โห ทำให้พวกเขากลายเป็นตัวแปรที่สำคัญที่สุดในเกมนี้ไปเลย แล้วก็เป็นคนกำหนดเงื่อนไขชี้เป็นชี้ตายให้กับรัฐบาลชุดนี้ด้วย แล้วเงื่อนไขที่ว่าเนี่ย มันคืออะไร มันคือข้อตกลง สี่ เดือนครับ ง่ายๆเลยนะ มีแค่ สอง สเต็ป หนึ่ง พรรคประชาชนจะโหวตให้คุณอนุทินเป็นนายก สอง พอครบ สี่ เดือนปุ๊บ รัฐบาลต้องยุบสภาแล้วจัดเลือกตั้งใหม่ทันที ชัดเจนมาก สถานการณ์แบบนี้มันก็เลยกลายเป็นทางสองแพร่งสำหรับคุณอนุทินเลยนะ คือมันชัดมาก ถ้าคิดจะอยู่ยาวเกิน สี่ เดือน พรรคประชาชนถอนตัวทันที ปึ้ง รัฐบาลเหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง เสียง ล่มครับ แต่ถ้าทำตามเงื่อนไขก็จะมี สองร้อยเก้าสิบสี่ เสียงค้ำบัลลังก์ไว้อย่างมั่นคง เพียงแต่ว่าต้องแลกมากับอายุของรัฐบาลที่สั้นกุดแค่ สี่ เดือนเท่านั้นเอง ทีนี้พอเกมมันพลิกมาเป็นแบบนี้ แล้วฝั่งของพรรคเพื่อไทยล่ะ พรรคที่เคยเป็นตัวเต็งอันดับหนึ่งในการจัดตั้งรัฐบาล ตอนนี้สถานการณ์ของพวกเขาเป็นยังไงบ้าง ต้องบอกว่าตอนนี้พรรคเพื่อไทยเจอศึกหนักเลยครับ คือจากที่เคยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย ตอนนี้กลับกลายเป็นว่ามีสสของตัวเองบางส่วนดันไปโผล่แถลงข่าวหนุนคุณอนุทินซะงั้น แล้วความพยายามที่จะเสนอชื่อนายกของพรรคเอง ก็ดูแล้วเสียงไม่น่าจะพอ แถมยังโดนวิจารณ์หนักอีกว่า ถ้าตั้งได้ก็อาจจะเป็นรัฐบาลที่ไม่มีอำนาจบริหารจริง หรือที่เขาเรียกว่ารัฐบาลพิการ และความตึงเครียดทั้งหมดเนี่ยมันก็สะท้อนออกมาผ่านคำพูดที่ต้องบอกว่าเชือดเฉือนกันแบบสุดๆ จากคุณชาดาไทยเศรษฐ์ที่วิจารณ์แกนนำพรรคเพื่อไทยแบบตรงๆเลยว่า คุณห่วงผลประโยชน์ส่วนตัวมากกว่าลูกหรือเปล่า โอ้โหคำนี้แรงมาก โอเค พอเห็นภาพรวมทั้งหมดแบบนี้แล้วคำถามสำคัญก็คือ แล้วไงต่อ อะไรจะเกิดขึ้นต่อไปจากนี้ เพราะอย่างที่เห็นกันนะครับ สถานการณ์มันเปลี่ยนได้รายวันจริงๆ มีไทม์ไลน์สำคัญสำคัญที่เราต้องจับตาดูกันอย่างใกล้ชิดเลยนะครับ ก็คือช่วงวันที่ สามถึงห้า กันยายนนี้ ที่คาดกันว่าจะมีการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี แล้วก็นับไปอีก สี่ เดือน หลังจากนั้นซึ่งจะเป็นเส้นตายของดิวเรือแป๊บเนี่ยแหละครับ มันมีประโยคนึงที่ผมว่าสรุปสถานการณ์ตอนนี้ได้ดีที่สุดเลยแหละ เขาบอกว่าการเมืองไทยเนี่ยคุณกระพริบตาแค่พริบเดียว อ้าว เปลี่ยนอีกแล้ว ก็มันเป็นแบบนั้นจริงๆครับ ทุกอย่างมันเร็ว แล้วก็พลิกไปพลิกมาได้ตลอดเวลา และสุดท้ายก็ต้องทิ้งท้ายไว้ด้วยคำถามที่น่าคิดมากๆเลยว่า รัฐบาลที่ถูกออกแบบมาเพื่อความเร็ว ไม่ใช่เพื่อความมั่นคง รัฐบาลที่เกิดขึ้นจากดีลระยะสั้นแบบนี้จะบริหารประเทศได้จริงหรือ แล้วจะพาประเทศไปทางไหนกันแน่ เรือแป๊บลำนี้เนี่ยสุดท้ายแล้วจะเข้าฝั่งได้สำเร็จ หรือว่าจะล่มตั้งแต่ยังไม่ทันได้ออกเดินทางไกล เป็นเรื่องที่เราทุกคนต้องจับตาดูกันต่อไปครับ